สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการใหม่ครับ HUMANKIND ครับ เพราะความหลากหลายคือมนุษย์นะครับผม วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญหน้าใหม่ที่เพิ่งมากันเลยนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาอัดด้วยกันนะครับ นานๆทีจะได้มาทีนะครับ วันนี้อยู่กับน้อง
ปั้นค่ะ
น้องปั้นนะครับ น้องปั้นเป็นกะหรี่ญี่ปุ่นนาน
<chuckles> เนี่ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นอ่าน้องปั้นนะครับ ก็ก็เรารู้จักกันมากี่ปีละ
น่าจะสี่ห้าปีถึงไหม
สี่ห้าปีก็ค่อนข้างนานก็ตั้งแต่คบกับ
ประมาณนั้น
คบกับนั่นเนาะ
ใช่
น้องคนนั้นนะไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
อ้าวไปงี้ไป
เออเนาะก็อ่ะก็สี่ห้าปีนะครับ น้องปั้นก็ได้เรียนคณะเดียวกับผมก็คือ
นิเทศภาพยนตร์มรังสิต
นิเทศ อ่า ต้องบอกชื่อมหาลัยไหม
ทำไมบอกไม่ได้หรอ
แล้ว เดี๋ยว
บอกว่าเรียนภาพยนตร์เฉยๆแล้วกัน
เดี๋ยวเขาจะไม่กลัวเขาไม่ส่งลูกมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
อ่าอ่าอ่าน้องปั้นก็เรียนมรังสิตนะครับ ก็เรียนคณะภาพยนตร์ ก็
ใช่
อยากถามอันนี้ก่อนว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจมาเรียนภาพยนตร์เอ่ย
จริงๆมันแค่ชอบดูหนัง
ชอบดูหนัง
และก็แค่อยากรู้ว่ามันทำยังไง
อยากรู้ process
ใช่
อืม
แบบว่าหนังเรื่องนี้ทำไมมันภาพมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้
อืม มีตัวอ่ะ
ถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีตัวจุดประกายไหม หนังเรื่องไหน
พระนเรศวร
ภาคไหน
ภาคแรกเลย
ภาคแรก
ที่ดูก็หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์ทำไมถึงเป็นพระนเรศวรแค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาสามารถทำให้เราเชื่อได้ว่าในกองทัพรู้สึกว่ามันเป็นกองทัพจริงๆอ่ะแบบใช้คนเยอะๆจริงๆในการถ่ายแบบนั้น
อืม อืมอืม อืม เพราะเท่าที่ดู เท่าที่ดู เคยดูมาเหมือนกันก็ มันเขาเรียกว่า high production มันมันมันใช้งบสูงมาก
ใช่
แล้วก็แล้วก็
ถูก
set production scene อะไรอย่างงี้ มันก็ดูสมจริงจริงๆ อืมอืมอืม
อืม แล้วมันทำให้เชื่อว่าเออพระนเรศวรเขาทำอย่างนั้นจริงๆซึ่งก็ไม่รู้นะว่าในในหนังอะมันมีอันไหนที่เขาแต่งเติมไปบ้างแต่พอดูแล้วรู้สึกเชื่อแล้วพอเราเชื่อก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบเราทำหนังแล้วคนเชื่อได้บ้าง
อืม อืม
เราอยากจะสื่อสารอะไรออกไปในหนังเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ
อืม
ไม่ชอบอ่านบทความไม่ชอบอ่านนิยาย
อืม
ชอบดูหนัง
อืม
ก็เลยคิดว่าเอออาจจะมีคนแบบเราที่อยากได้ message ข้อความบางอย่างแต่ไม่อยากอ่านอยากฟังอยากดูภาพอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม พี่คิดเหมือนปั้นเลย
อืม
ก็คือเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่าน
อืม
เราชอบดูภาพชอบฟัง อันนั้นคือเป็นตัวจุดประกายเลยที่จะอยากให้ทำอยากให้มาเรียน
ถูก
ก็คือจำตอนนั้นได้ไหมว่าดูตอนประมาณเท่าไหร่
ใช่ หูเด็กมากนะแต่ว่าถ้าชัดมากๆว่าอยากเรียนภาพยนตร์อะมสาม
มสามอันนั้นคือเป็นช่วงเลือกสายพอดีเนาะ
คือ ใช่
อืม
เลือกสายพอดีแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ชัดมาตั้งแต่ตอนนั้นจนขึ้นมปลายมันก็ยังไม่ได้มีอย่างอื่นที่อยากเรียน
อืม
ไม่ได้อยากไปเป็นทนายไม่อยากเป็นครูคือแบบมองพยายามมองภาพตัวเองไปเป็นอย่างอื่นอะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเราไม่สนุกเราเราไม่ได้อยากทำอะ
ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่า
ใช่ทั้งๆที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำ
อืมอืมแล้วตอนเรามาเรียนอย่างเงี้ย เราเราได้คิดไหมว่าไอเราอยากจะเป็นผู้ผู้กำกับเลย หรือว่ามีมีโกอื่นว่าเราจะค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ผู้กำกับเลย
ผู้กำกับเลย
คือตอนตอนมสามเนี่ยกูอยากเป็นผู้กำกับว่ะ
อ่า อืม
เออแค่นั้นไม่ได้อยากถ่ายเป็น
อืม
ไม่ได้อยากจะแสดงอยากเป็นผู้กำกับเลยแค่นั้นทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยงานผู้กำกับจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่กำกับหนังว่ะมันต้องเริ่มตั้งแต่
อืม ครับ
day one ของหนังเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
เออ
ก็เลยเป็น เป็น goal ที่ชัดเจนเลย ตั้งแต่แรก
ใช่
ตั้งแต่ มสาม ที่จริงช่วง มสาม ก็เป็นช่วง เอ่อ turning point ของหลาย ๆ คน เพราะว่ามันจำเป็นต้องเลือก
อืม
บาง บางคน
มสี่เลือกสาย
อ่า มสี่ เลือกสาย บางทีบางคนก็เปลี่ยนโรงเรียน
ใช่
อะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่
อันนี้เราก็รู้เลยเลย เราก็ไม่ต้องคิดมาก
ใช่
ไม่ต้องพยายามดิ้นรนมากกว่าคนอื่น
ใช่
เพราะเรารู้ตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
พอจบ มหก เราเป็นยังไง เรา เราหามหาลัยอื่นก่อนไหม หรือว่าพุ่งตรงมาที่ม.รังสิตเลย
หาจริงๆหาจริงๆพูดตรงๆอ่ะหลายๆบ้านก็อาจจะเป็นอยากให้ลูกที่เรียนมอรัฐ
อืม
หนึ่งค่าเทอมมันถูกสองมันก็มีชื่ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมหาลัยที่ต้องการนะไม่ใช่ที่นี่
อาใช่ อืม
แต่พอที่โรงเรียนอ่ะมีทุนมาครูแนะแนวบอกว่าเฮ้ยเรามีทุนมอรังสิตนะ
อืม
แค่เกรดถึงอ่ะ
อืม
ได้ลดค่าเทอมเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็บอกเฮ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยแล้วเกรดเราถึงอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม อ๋อแปแปลว่าเป็นคนเรียนดีอยู่แล้ว
เราก็มีโอกาส ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแต่ก็เออก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยเออคือคณะที่อยากเข้าที่ต้องใช้คะแนนเข้า
อา โอเคๆ อา
คะแนนมันก็โหดประมาณหนึ่งอ่ะมันเป็นแบบคณะสาขาที่คนค่อนข้างจะแข่งขันกันมากและคะแนนสูงมาก
อันนี้ไม่ใช่ ม.รังสิต
ไม่ใช่มองสิต
เป็นคณะ
ธรรมศาสตร์วารสารธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ วารสาร อา โอเค ๆอา
นะ
ๆ
แล้วก็ไปค่ายของเขามาด้วยก็เลยรู้สึกโหอยากเข้าที่นี่มากธรรมศาสตร์แม่งแบบคือเป้าอ่ะ
อืม
เออแต่พอคะแนนออกมาจริงแล้วเราขาดจากอันดับสุดท้ายไปอะประมาณพันกว่าคะแนน
โอ้โฮ มันถือว่าเยอะไหม เยอะมาก
มันมันไม่เยอะมากสำหรับเราแต่ก็เสียใจร้องไห้เลยวันนั้นไม่ได้
อืม มันอีกนิดเดียวเอง
เพราะว่าเราตอนนั้นรุ่นเรายื่นได้สิบอันดับ
อืม
เรายื่นแค่แบบสามสี่อันดับแล้วแล้วธรรมศาสตร์อยู่อันดับหนึ่งแต่เราติดอันดับสองนะแต่เราก็ไม่เอาเราก็แบบลองอีกรอบสี่
อืม อืม อืม
อยากลองธรรมศาสตร์อีกรอบก็ไม่ได้สุดท้ายก็โอเคไม่เป็นไรเราไม่รอละเอามองสิทธิ์เลยละกันได้ทุนเลยุ่
อืม ก็พ ง พุ่งตรงมานี่เลย เพราะอ้าว
ใช่
เพราะว่า หนึ่ง มี ท มีทุน
ใช่แล้วก็เป็นสายที่อยากเรียนเราเลือกได้เลย
อาโอเค
อ่า
คือ ก็คือ ชอยซ์ แรกเนี่ยไม่ใช่ ม.รังสิตเลย
ใช่
แต่เผอิญว่ามันมี เอ่อ condition ก็คือถ้าเกรดถึงมันมีทุนนะ แต่สิ่งที่เราอยากจะไปจริง
ใช่
ๆ อะมันไม่ใช่
ใช่
แล้วไปทำแล้วมันก็ไม่ผ่านด้วย ไม่ไม่สำเร็จ
อืม
ก็เลยพุ่งตรงมาที่นี่เลย
อืม ใช่
อืม พอมา ม.รังสิต เป็นไง เป็นอย่างที่คิดไหม?
ก็เป็นอย่างที่คิดนะก็สนุกเพราะว่าตอนแรกก่อนจะมาเรียนนะก็ดูหลักสูตรเลยนะเปิดหลักสูตรเลยว่าปีหนึ่งถึงปีสี่อ่ะมันมีวิชาอะไรบ้าง
อืม อืม อืม
เราเทียบกันเลยกับธรรมศาสตร์นั่นแหละ
อืม
ปรากฏว่าเฮ้ยหลักสูตรที่เนี่ยมันมีวิชาที่แบบเราอยากเรียนมากกว่าว่ะ
เช่น เช่น
เช่นแบบว่าเขียนบทอย่างเงี้ย
อืม
มีเขียนบทเบื้องต้นเขียนบทขั้นสูงกำกับก็ยังมีกำกับขั้นสูง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเจาะมากกว่าหมายถึงว่าวิชาตัวนอกเราไม่ต้องไปเรียนเยอะมากเท่าไหร่อะ
อืม อืม อือ ๆ ๆ
เออเราได้เรียนตุเจาะในสาขามากที่เราอยากที่เราควรจะรู้ถ้าเราอยากจะเป็นผู้กำกับในอนาคตอะไรเงี้ย
อา อันนี้ถามถามตามความรู้สึกนะ ก็คือมันมีความเป็นภาพยนตร์มากกว่าไหม?
ใช่ประมาณนั้น
อา
ประมาณนั้น
ก็เลยมาก็ได้ เสี่ยงดวงมา
ใช่
อืม
อืม
ก็เป็นไงปีแรก?
ปีแรกสนุกมากปีหนึ่งแบบเจอเพื่อนใหม่
อา
แล้วก็แบบว่าสังคมใหม่
อา
ไปมอก็โหคนนั้นคนนี้เยอะแยะไปหมดมอนี่มีดาราเรียนด้วยอยากเจอดาราตอนแรกอ่ะ
ได้เจอไหม?
ไม่ได้เจอ
<chuckles>
ปีหนึ่งไม่เจอ
ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีเลย
เขาแอบไปเขาไปแอบเรียนตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่เคยเจอ
อืม พอมาเรียนม.รังสิตเนี่ย ที่สนุกเนี่ยไม่ใช่เรื่องเรียน
เจอเพื่อนสังคมใหม่
<laughs> อันนี้พูดถึงปีแรก
เพราะว่าปีแรกเรายังไม่ได้เจาะมากขนาดนั้น เราก็เรียนตัวพื้นฐานก่อน
อา อา
แล้วก็วิชาแรกที่ที่รู้สึกว่าสนุกภาพยนตร์เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะสอนประวัติภาพยนตร์ชองหนังต่างๆเบื้องต้นแล้วก็โหแม่งมีมากกว่าที่เราคิดว่ะ
อืม อืม
ตอนนี้รู้สึกว่ามีแค่หนังผีคือหนังผี
อืม
หนังบู๊คือหนังบู๊หนังตลกหนังรัก
อืม อืม
เฮ้ยกลายเป็นว่ามันมีมากกว่านั้นว่ะหนังเรื่องนึงมันมันมีได้มากกว่าดราม่าหรือรัก
อืมๆ อา
มันอาจจะมีแอคชั่นบู๊เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม อาถูกต้อง ใช่ๆ ๆ พอเราได้มาเรียนจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็น มันเป็นมากกว่าการที่เรารู้ว่าภาพยนตร์มันต้องทำยังไงเนาะ มันเพราะว่าบางทีเราก็ต้องไปกองถ่าย
อืม
เราก็จะรู้ลึกไปอีกว่า
อืม ถูก
ทุกขั้นตอนน่ะมันละเอียดจริง ๆ
ใช่
เวลาเราทำหนังมัน มัน มัน มันละเอียดมากๆมันแข่งกับเวลา
แล้วมันแข่งกับเวลาด้วย
นี่คือข้อสำคัญ
ใช่
พอปีถัด ๆ ไปอะ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าแบบการเรียนภาพยนตร์เนี่ยมันอาจจะ เออ เราอาจจะได้แค่ดูหนัง หรือว่าอาจจะได้เขียนบทเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่อะพอมาปี
อืม
สอง พอเป็นปีที่สูงขึ้น ความท้าทายมันก็ต้องมากขึ้น
ใช่
ปั้นได้
จริงๆมันเริ่มท้าทายตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมสองวิชาจัดแสง
อา อา
เราต้องถ่ายรูป รูปนิ่งก่อนยังไม่เป็นหนัง
อืม
รูปนิ่งแล้วเราก็จัดแสง
อืม
แล้วก็เป็นคนคิดเองตอนนั้นกำกับเอง
อืม อืม
คิด story เรื่องราว
อืม
แค่ถ่ายรูปนิ่งอะแต่เราต้องไปเล่าให้อาจารย์เป็นเรื่อง
อืม อืม
อันนี้ก็ความสนุกเริ่มเริ่มละ
อืม
ต่อไปจัดแสงเหมือนกัน แต่ว่าต้องถ่ายเป็นหนังสั้น
อา เริ่มยากแล้ว
อันนี้หนังสั้นกำกับเอง
จากภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหว
เรื่องแรก
อา
โหแล้วไม่รู้อะไรเลย จัดไฟก็ไม่เป็นกล้องก็ไม่เป็น
อืม อืม
ก็อาศัย
อืม
พี่ช่วยหน่อยรุ่นพี่รู้จักรุ่นพี่ พี่มาช่วยหน่อยเพื่อนคนไหนจัดไฟถ่ายเป็นก็มา
อืม อืม
เขียนบทเองกำกับเอง
อืม
คือมันอาจจะไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นนะแต่เราสนุกมากแล้วก็ภูมิใจอ่ะ
ถือว่าเป็นเป็นการ
เออ
เป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ ไอ้เชี่ย กูอยากทำอะ กูอยากทำสิ่งนี้ใช่ไหม?
ใช่แล้วแล้ว ที่เขียนบทไปกับที่ออกมามันก็เกือบจะตามที่คิดไว้อ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
อือๆ
อย่างน้อยมันก็เออ ก็ดีก็ภูมิใจในตัวเองที่ทำได้อะไรเงี้ย ได้ทำกับเพื่อนด้วยมันก็ยิ่งสนุก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อย่างที่น้องปั้นบอกนะครับ ก็คือแค่ถ่าย สิบ ช็อต ภาพนิ่ง
อืมภาพนิ่ง
แค่ภาพนิ่งยังต้องจัดแสงอะ
ใช่
และต้องเล่าเรื่องเป็นหนังด้วยอะ
ใช่
อา โอ้โฮ มันแค่นั้นมันก็เหนื่อยแล้วอะ แล้วต่อมาเป็นภาพขยับอีก
ใช่ อืม
โอ้โฮ มันมีเสือกมี movement เข้ามาอีก โอ้โฮแม่งเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่ แล้วมีบทเข้ามาอีก การแสดงของ
มันซับซ้อนมาก
ความซับซ้อน
ในหนึ่งภาพที่ภาพที่เราถ่ายออกมาแล้วเห็นเนี่ย
อืม
มันมีหลายองค์ประกอบมากใน ใน ในนั้น ไม่ว่าจะเสียง
ใช่
จะแสง
ใช่
จะนักแสดง
ใช่
จะบท
อืม
การกำกับก็มี
อืม
อะไรก็ตาม เวลายิ่งมีผล
เวลาโหจำจำได้เลยคือเขาจะกำหนดเวลาต้องถ่ายเสร็จอะในสตูเพราะเป็นสตูมออะก็มีเวลากำหนด
อืม อืม อืม
แล้วก็พยายามทำให้ได้นั่นก็กดดันเพราะแบบเราก็อยากจะได้ภาพที่ดีอะ
อืม อืม
แต่เวลามันก็มีกำหนดอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่เป็นความ เป็นหนึ่ง challenge
ใช่
ที่นักศึกษา เอ่อ ภาพยนตร์ต้อง ต้อง ต้อง ต้องเคยเจอเนาะ
อืม
อืม สำหรับพี่นะ พอเป็นปีสองเนี่ย พี่จะรู้สึกได้แล้วว่า องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเนี่ย เขาเตรียมตัวพาเราให้มันเจอกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
อันเนี้ยขอกระโดด อันเนี้ยมัน มัน มันทั้งหมดละ
อืม
ทั้งหมดที่เราเรียนในภาพยนตร์ละ แต่หมายถึงว่าในวิชาจริงมัน
อืม
มันจะมีอะไรมากกว่านี้นะ แต่อันนี้เบสิกพื้นฐานมันหมดละ
อืม
พอเราได้เรียนครบหมดทุกอย่างแล้วอะ
อืม
ตั้งแต่ปีหนึ่ง เรา เรา เราสามปีครึ่ง
ใช่สามปีครึ่ง
อ่า ก็จบเร็ว ก็ถือแปลว่าเรียน เรียนแบบครบวิชาเกียรตินิยมด้วย
อืม เกียรตินิยมด้วย
อืมยอดเยี่ยมมากครับ ก็ทีนี้ก็ไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงละ
อืม
ซึ่งโลกแห่งความจริงมันไม่ง่าย เราจบมาแล้วเราได้ทำงานเลยไหม หรือว่า
ยังนะจบมาประมาณปีหรือครึ่งปีนี่แหละแล้วก็
อืม
งานฟรีเราก็ไปอยากลองอยากรู้
ประสบการณ์
ประสบการณ์งานฟรีแลนซ์บ้างแล้วก็ไปนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะงานก็ไม่ได้เยอะด้วยความที่เราจบใหม่แล้วก็ด้วยความที่ก่อนหน้าเนี่ยโควิดเราไม่ได้ไปเก็บประสบการณ์อย่างอื่นเลยหมายถึงว่าเขา
อืม อืม
connection มันสำคัญมากในการเรียนภาพยนตร์
อ่าถูกต้อง สำคัญสุด
connection เราอาจจะก็คิดว่าเยอะนะแต่ก็อาจจะเยอะไม่เยอะขนาดนั้นเพราะหนึ่งเราไม่ได้ไปออกกองรุ่นพี่มากขนาดนั้น
ๆอืม อืม อืม
ด้วยด้วยโควิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอจบมาก็อย่างที่บอกงานฟรีงะที่ไปคือผู้กำกับผู้ช่วยสามดีกว่าผู้ช่วยสามหนังเรื่องหนึ่ง
อืม ผู้ช่วยสามนี่คือดูแลนักแสดง
ดูแลนักแสดง
อ่ะ
เอ็กต้าต่างๆก็มีไลน์กลุ่มของรวมรุ่นเขาก็ส่งมา
ครับ อืม อืม
ต้องการ อ่าผู้ช่วยสามเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยศึกษางานสู้งานอะไรเงี้ยเออ
อ่า ถึกทน
ถึกทนว่างั้นเถอะ
อ่าอ่า อ่า
เราก็โอเค ลองดูวะเพราะว่าจริงๆแล้วอะเราแค่แบบมีเป้าว่าเฮ้ยเราอยากมีชื่อใน end credit บนจอโรงหนังอะ
อ่า อ๋อเออ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในโกของหลายๆคนที่ที่ชอบเรียนภาพยนตร์เนาะ
เออ ใช่ เพราะว่าเพราะว่าพอเราเรียนฟิล์มเราดูหนังเสร็จปกติก่อนหน้าเนี้ยเสร็จเราลุกเลยเราไม่ดู end credit
ลุกเลย ไม่ดู ไม่ดู อ่า
แต่พอเรียนเราก็จะดูโหแบบทีมกล้องใช้แม่งกี่สิบคนวะ
ใช่ บางอ่าอืม
ทีม sound อ่ะมันก็มีชื่อเฮ้ยมันมีตำแหน่งนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยจากนั้นเราก็นั่งดูแล้วแล้วก็แบบเออถ้าวันหนึ่งชื่อกูไปอยู่บนนั้นอะ
อืมอืม
แม่งคงแบบแล้วกูได้มานั่งดูเองอะแม่งคงแบบ
ความ ความเจ๋งของการดู end credit นะ มันจะอีกชั้นหนึ่งนะ ก็คือ
อืม
สมมุติเราดูอ่ะ ดูหนังทั้งเรื่อง ไอ้เหี้ยแม่งถ่ายสวยชิบหายเลย ไอ้เหี้ยใครถ่ายวะ
อืม อืมใช่
เราก็ต้องมานั่งดูแล้ว ใครถ่ายวะแล้วไม่
ใช่
บางทีหนัง บาง บางเรื่อง เชี่ยตัดดีมาก
อืมใครตัดวะ
ใครตัด ใครกำกับโอ้โห
ใครทำสีวะเออ
เออนี่ นี่ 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 นี่คือเป็นข้อดีของการนั่งดูเครดิตนะ ก็คือเราจะรู้
ใช่
เราจะรู้จักคนเบื้องหลังจริงๆ ไม่ใช่แค่เราดูหนังทั้งเรื่อง โอเค มันสนุก แล้วเราจบกลับบ้านรู้แค่ชื่อ
ใช่
ชื่อผู้กำกับ ชื่อ ชื่อนักแสดง
แม้กระทั่งนักแสดงสมทบอะ
อืม
เล็กๆมีฉากไม่เท่าไหร่อะแต่มันอิมแพกมากโอ้โหคนนี้แม่งเล่นนิดเดียวแม่งเล่นดีจังวะ
อืม อ่ะ
ใครวะ
บาง บางที อ่ะ อ่า แค่เอ็กต้าตัวเล็กๆแค่นั้น บาง เติบโตมาแล้วกลายเป็นดาราใหญ่ก็มี
ใช่ก็มี
ก็มี
ก็เลยแบบโหแบบเออถ้าวันหนึ่งเรามีชื่อบนนั้นแล้วมันแล้วพอเราไปทำไปช่วยเขาเรื่องเนี้ย
อืม อืม
เอ้ยเรามีชื่อบนจอ
อ่าา
เออ แล้วเป็นครั้งแรกที่ไปดูหนังรอบสื่อ ก็คือหนังที่เราไปทำเนี่ยแหละ
อา มัน มัน มันจะ มันจะมีรอบ หนังรอบสื่อเนี่ยมันจะมีความ special กว่า กว่าหนังรอบโรงฉายปกติ เพราะว่ามันจะเป็นรอบที่คนกึ่งเบื้องหลังอะ
อืม
เขาจะไปดูกันอา
อ่า ใช่
ๆ ๆ
ดารา นักข่าว
อืม
คนในวงการต่างๆ เขาก็มาดูกันอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆอืม
เออ แล้วก็โหพอ แล้ววันนั้นเราได้พาแม่กับน้องไปดูด้วยอะ
โอ้โฮ
โหพี่ตอน end credit ขึ้นแม่งโคตรภูมิใจเลยแบบ แล้วพอแบบชื่อเราไล่ขึ้นมา แม่ก็นี่ไงนี่ไงโอ้โห
เออ เออ ๆ ลูกกูได้ออกทีวีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
นะเออ
แบบ แล้วแล้วในเรื่องอะเราได้เข้าไปเล่นด้วยนะ
อ้าว เหรอ?
เออ เป็นเอ็กต้าเป็นอะไรเงี้ยเล็กๆอะอะไรอย่างเงี้ย
อาบอก บอกได้ไหมเรื่องอะไร?
อยากตายอย่าตาย มีใน Netflix
มีใน Netflix โอเคไป
ใช่
ไปหาไปหาชมดูกันได้มีชื่อน้องปั้น
ไปดูกันได้ไปหาดูกันได้ ใช่
ชื่อจริงว่า
วิรันพัฒน์ยังเจริญอ่า
อา
ไปดู
ไปหามานะครับ ไปหามา
ใช่
เออ
ได้เล่นด้วยนิดหน่อยก็แบบ เออ แล้วพอเราเราไปอยู่ในกองถ่ายหนังใหญ่จริงๆอะ
อืม
เราแบบโหมัน <tsk> ที่เรารู้มามันนิดเดียวเองว่ะ
ใช่ เหมือนเราเป็นกบในกะลา
เออ
มัน มันน้อยนิดมาก
เราคิดว่าเรารู้เยอะแล้วนะ แต่พอไปไปเห็นจริง
อืม
ๆ แล้วว่าโหมันมีมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยว่ะ
อืม ๆ
การอย่างผู้ผู้ช่วยหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นคนรันกอง
อืม
โหมันต้องเก่งมาก มันต้องกล้าสั่ง มันต้องรู้หมดว่าต่อไปเราจะไปอันนี้ ต่อไปเราจะไปอันนี้ คือต้องรันทั้งหมดในกอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าง อย่างที่ อย่างที่พูดไปครับ ตอน อย่างที่น้องปั้นน่ะเรียนตอนปี สอง เนาะ
อืม
ก็คือไปเรียนจัดแสงในสตู อะไรงี้เนาะ ไปถ่ายภาพ
ใช่
คืออันนั้นน่ะเรายังไม่คำนึงถึง คอสต์ ครับ
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าเป็นหนังกองถ่ายใหญ่ ๆ จริง ๆ เนี่ย ทุกวินาทีคือตังค์ที่เสียไปนะ
ใช่ เกินมาแค่สิบนาทีอะก็คิดเป็นคิวใหม่
ถูกต้อง มัน มันมัน
เป็นโอ ที เป็นอะไรไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
และ และค่าตัวของหลาย ๆ คนไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นทุกวินาทีต้องคุ้มค่าและใช้
ใช่ ใช่
ใช้ทุกเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
เต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก
อย่างบางซีนคือ คือมันสามารถดีกว่านี้ได้อะ
อืม
แต่ด้วยเวลาเราก็ต้องอ่ะยอมแค่นี้ก่อนก็ได้อะไรแล้วถ้าเรามีคอสอะไรเงี้ย
มัน อืม มันมันต้องยอม อืม
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายซ่อมกันอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
แต่ว่าจังหวะนั้นก็คือเออต้องพอแล้วบางทีถ่ายฝนตกบางทีแล้วก็โอ้โหอุปสรรคมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ขนาดกองใหญ่นะ ที่ว่ารันกองได้เป๊ะแล้วอะ
อืม
ยัง ยังเกิด ยังมี accident
ถูก
มัน มัน มันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ อะ
ในหน้างาน
อืม
ลมฟ้าอากาศ
อืม
อยู่ๆกล้องดับ
อืม
อยู่ๆแบตหมดกลางคันอยู่ๆอะไรเงี้ยมันก็มี
อืม มันเป็นได้หมด
เป็นได้หมด ใช่
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ได้ทำตามความฝันอะไรไปบ้างหรือยัง?
ตอนนี้ก็หลังจากมีขึ้นมีชื่อขึ้นโรงไปแล้วเนาะอันนั้นก็ถือว่าสำเร็จประมาณนึงแล้วแหละ
อืม
ถึงแม้ว่าเราอยากจะเป็นชื่อเราอยากจะเป็นผู้กำกับนะ
ย อาเราอยาก อา เพราะ goal เราใหญ่กว่านั้นอา
อ่า ใช่ใช่แต่ว่าได้เป็นผู้ช่วยสามมันก็เอ้ยมันก็ใกล้แล้วแหละอะไรเงี้ยมันก็ใกล้แล้วแหละแต่ก็พอหลังจากนั้นอ่ะ
แต่แต่ อา มันใกล้เคียงแล้ว อืม
ได้ไปทำบอยบอยแบนด์มาด้วยนะบอยกรุ๊ปอ่ะ
เหรอ?
เจ็ดแปดเก้า Survival
ไปทำอะไรในนั้น
ไปเหมือน จริงๆไม่ได้เริ่ม process ทั้งหมดหรอก แต่เหมือนไปเป็นผู้ช่วยซะมากกว่า
อืม
ผู้ช่วยคือครีเอทีฟนิดหน่อย แล้วก็ช่วยในกองด้วย คือทำเยอะมาก คือถ้าจะให้กำหนดเป็นหนึ่งหน้าที่มันมัน
General ไหม?
เออ มันทำเยอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออืม
แต่คือสนุกมากเพราะว่าเจ้าของโปรเจกต์พี่ยงทรงยศ
โอ้โฮ นี่เรา ข เหมือนเราขยับเข้าไปใกล้กว่าเดิมอีกนะเนี่ย
ซึ่ง
เรา
ซึ่งเราได้มาจากไลน์กลุ่มเหมือนเดิม
อา
มีรายส่งมาเนี่ย เป็นรายการ อันนี้ อ่า เป็นรายการแบบว่า trainee เกี่ยวกับ คือเขาระบุมาว่าต้องสนใจในการแบบศิลปินไอดอลประมาณหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราไม่ได้ชอบนะ
อืม
เราไม่รู้แต่เราชอบพี่ยง
อืม อา รู้ ช รู้จักอยู่คนเดียว
เจอ คือมีชื่อพี่ยงมาแล้ว เอาวะ ไม่รู้เดี๋ยววันหนึ่งกูก็ไปหาทางให้กูรู้ได้แหละแต่ไปก่อนโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆเออ
อืม อา ใช่ ต้องรีบคว้า มีโอกาสต้องรีบคว้าไว้
แล้วก็ไป ก็สัมภาษณ์ก่อน
อืม
สัมภาษณ์ด้วยนะ คุยว่าพี่ก็โอเค
อืม
ประมาณนึงก็ตกลงไปถ่าย โห วันแรกที่เห็นหน้าพี่ยงคือแบบ
เชี่ย Idol
เชี่ย ฮอร์โมนที่กูดูมาทั้งหมด
เออ <chuckles>
เขานั่งอยู่ตรงหน้ากูผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้โฮ
แล้วการทำงานของเขาคือเป๊ะมาก
อืม
เข้าใจเลยว่าทำไมหนังซีรีส์ต่างๆเขาออกมาคุณภาพดี เพราะเขาเนี้ยบมากจริงๆ รวมถึงทีมงานคนอื่นๆ คือพี่ยงเนี่ยเขาจะแน่นอนว่าตารางเขาจะแน่นมาก
อืม
เขาเขาต้องคุยหลายฝ่าย ซึ่งจำได้เลยวันนั้นมีประชุมดึกมาก พี่ยงตารางว่างดึกมาก พี่มีเวลา สิบห้า นาทีนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปคุยตรงนู้นต่อ
อืม
น้องมีอะไรว่ามาเลย แล้วทีมก็คือแบบพงพังพงพังเราก็แบบโห professional มันคืออย่างนี้
เพราะว่าเขาคงรีบจริง ๆ อะ และและและ
อืมใช่
และทุกข้อมูลคือมึงรีบยัดเข้ามา เพราะว่ากูต้องไปทำอย่างอื่นต่ออืม
ใช่ ใช่
ๆ
แล้วก็แบบ เอ้ย ทีมเขาก็แบบ โอ้โห ภายใน สิบห้า นาทีเขาสามารถขมวดรวมแล้ว โอเค ฟันปึ้งเลือกอันนี้
อา
ไปพี่ยงไปทำงานตื่นต่อ เราก็แบบ โอ้โห กว่าเราจะ ตอนที่เราทำ ตอนมหาลัยอะ
อา
กว่าเราจะเลือก
เออเพราะเราอา
กว่าเราจะนั่นจะนี่ กว่าเราจะสรุปออกมาได้มันนานมาก
ใช่ เรากะง่อกกะแง็ก เฮ้ย มึงอย่างงั้นดีไหม
ใช่
อย่างงู้นดีกว่า
ใช่ พอเรายิ่งเห็นความ professional แล้วเราก็ยิ่งแบบ เฮ้ย เราอยากเก่งแบบนั้นอะ
อืม อืม
เออเราอยากทำได้แบบนั้นบ้างอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่า อย่างงี้ประสบการณ์มันหล่อหลอมคนเนาะ เพราะว่าเขาคง
ใช่
ประสบการณ์คงผ่านมามากจริง ๆ อะเพราะไม่งั้นคงเลือกอะไรแล้วมันไม่เฉียบขนาดนี้ไงอืม
อืม ใช่ รวมถึงแบบทีมงานด้วยนะอันนี้คือแบบว่าถึงแม้ว่าอาจจะเจอพี่ยงตอนประชุมกับตอนถ่ายอะไรเงี้ย
อืม อือๆ
ซึ่งแบบพี่มันมีช็อตหนึ่งที่แบบว่าพี่ยงเรียกชื่อเราอะ พี
น้อ่งปั้น อย่างเงี้ยเหรอ?
เดี๋ยวปั้นจะทำอะไรต่อ อันนี้ปั้นจะทำอะไรต่อไหนบอกพี่
โอ้ย
เขาเรียกชื่อเราอะ พี่ยงอะ
เออ ๆ
เออ แล้วก็แบบ เออ ดีใจว่ะ แค่นั้นแบบ
อืม
พอละ success ละ
ไป อา เสร็จไป เสร็จไปขั้นหนึ่ง
เจ็ดไปขั้นนึง
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำรายการจนจบนะ หมายถึงว่าก็เป็นแค่แบบ
อา
สองสาม อี พี แรกไปนิดๆหน่อยๆก็
อืม
โอเค
อืม
ก็ไม่ได้ไปทำต่อ เพราะตอนนั้นเราเป็นฟรีแลนซ์ เราไม่ได้เป็นพนักงานประจำ
อืม อา
อ่า
อา แล้วพอจบจากพี่ย้งแล้วเป็นไงต่อครับเกิด
ก็หางาน
หางานเนาะ
หางานประจำแล้ว ทีนี้เราแบบเรียนจบแล้วไม่อยากขอตังค์พ่อแม่ละ
อืม อืม
ต้องหางานประจำแหละ
อืม
ก็หาไปพักนึงอยู่นะ ที่ว่างๆเป็นหลัก
อืม อืม
สี่ห้า เดือนอยู่นะ
อืม
เพราะช่วงนั้นก็ เขาไม่ค่อยรับกันอะไม่รู้ทำไมบริษัท
ช่วงนั้นเป็นช่วงปีไหนนะ ปี สองพัน เท่าไร ยี่สิบสอง
น่าจะยี่สิบสองประมาณนั้นน่ะ
อืม ๆ ๆ
เออน่าจะจบโควิดมาหมาดๆแล้วบริษัทหลายๆบริษัทเขาอาจจะเจ็บกันมาอยู่
อาใช่เป็นช่วงฟื้นฟู
อะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงฟื้นฟู
อาโอเค
แล้วเราก็สุดท้ายเราก็ได้ที่ Workpoint
อา โอเค
บริษัทใหญ่
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ที่เราอยากที่เราอยากเข้าที่เราแบบดูรายการมาเยอะมาก
อืม
แล้วเป็นการทำงานที่แรกหลังจากเรียนจบจริงๆล่ะโอ้โหได้ Workpoint แล้วเราแม่งแบบ
โอ้โฮ มัน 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 มันใหญ่นะ มันเป็นบริษัทใหญ่เลยล่ะ
เออ Workpoint เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ
ซึ่งก็แบบโอเคไปทำงานได้เขียนบทรายการหกฉากครับจาน
โอ้โฮ
เป็นครีเอทีฟอ่าเขียนบทซึ่งเราก็ดูเราก็ผ่าน feed TikTok YouTube เราก็ดู
อืม
ก็เป็นรายการตลกเป็นทางที่แบบว่าเออเราก็ถนัดเพราะเราก็เป็นคนตลกประมาณนึงแค่คิดว่าจะทำได้
อืม เรา เรา เราก็มั่นเราก็มั่นใจอะ
เออเราก็มั่นใจว่าเรา
เออกูก็ฮาอยู่อะเออ
เออกูก็ฮาอยู่อ่ะ
<chuckles> อา ๆ
ก็แบบไปขายมุกเดือนแรกโหพี่ยากมากว่ะ
อืม
มันไม่ได้แค่แบบหนึ่งสองสามตบมุกจบ
อืม
เราต้องเขียนยังไงให้คนดูเดาทางจบไม่ได้
เพราะว่าเขียนบทเราไม่ได้ฮาคนเดียว
ใช่
คนอื่นต้องฮาอืม
ใช่เราฮาคนเดียวไม่พอไปขายเอ้าเขาไม่ฮาว่ะอะไรเงี้ย
อืมอืม
สองสามเดือนแรกจับทางยากมาก
อืม
จนแบบทุกวันนี้ก็โอเคโฟลละ
โฟลว์ แล้ว
โฟลละก็แบบว่าเออสนุก
อืม
ได้เจอนักแสดงที่แบบอะอย่างพี่เติ้ลบุฟเฟ่อย่างเงี้ย
อืม
เราจะแพ้ทางการแสดงของเขามากเราจะเราเขียนไปอย่างเงี้ยเราคาดการไม่ได้เลยว่าเขาจะเล่นออกมายังไง
อาๆ ๆ กำลังจะพูดเลยว่า หมู่เติ้ลเนี่ย
หมูเติ้ล
คาดเดาเยะ ไม่ได้
ไม่ได้คือบางทีอะกล้องจับแล้วเขาทำหน้าเฉยๆเราขำแล้วอะคือแบบเราแพ้ทางเขามากเวลาเขียนแบบเฮียอันนี้พี่เติ้ลเล่นแม่งฮาแน่ว่ะ
อืมๆ
อันนี้พี่แปรเล่นฮาแน่
อืม
พี่ก้อยเล่นอันนี้ตลกแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออกลายเป็นว่าพอเราเขียนเราเห็นภาพในหัวละแล้วพอเราไปเห็นจริงๆว่าเออมันฮาจริงเหมือนที่เราคิดแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม อืม หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบไอ้ ไอ้เหี้ยพวกรายการตลกเนี้ย ไอ้เหี้ยมันคงไม่คิดอะไรมาก มันคงแบบไม่มีขั้นตอนซับซ้อน
อืม
ไอ้เหี้ยไปเล่นแล้วเดี๋ยวฮาเดี๋ยวก็ใช้ อะไรเงี้ยแต่ถามประสบการณ์ตรงเลยดีกว่าว่ามัน
อืม
มันมีความยากมากแค่ไหน?
มันมีความยากประมาณหนึ่งคือบางทีบทเราเขียนไปมันไม่ตลกนะเรารู้ในใจเลยว่าโหบทนี้มันแบบเฉยๆว่ะเอาต่อไปหน้างานนักแสดงแม่งเล่นโคตรฮา
อืม อืม อืม
ก็ตลกก็ success แต่บางทีเราเขียนไปแบบโหบทแม่งฮานี่กากแน่เอ้าไม่ใช่ว่ะ
อืม อืม ไม่ ไม่ ไม่โดน
ไม่โดนว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันยากนะคือคือเขาจะ
อืม
improvise มาด้วยส่วนหนึ่งแต่อีกอันคือเราต้องเขียนให้นักแสดงเข้าใจบทพอเขาเข้าใจว่าต้องถ่ายทอดออกมายังไงเออมันถึงจะ
อืม ๆ อืม
flow
เรียกได้ว่ามี storyline
มี storyline
มีโครงเรื่อง
มีโครงเรื่อง
มี มี set up คร่าว ๆ
ใช่
ให้เขา แล้วเดี๋ยวเขาจะหยิบมาใช้ไม่ใช้ก็อันนั้นค่อยว่ากัน
ใช่ ใช่ จริงๆมันก็มี dialogue มาให้ทั้งหมดแหละแต่เขาจะเติมตรงไหนมาก็เออถ้ามันตลกแล้วก็ใช้เออประมาณนี้
อืม อา เออ อะ โอเค ตอนแรกเป็นเด็กที่ชอบดูพระนเรศวร
ใช่
ต่อมาไปตัดสินใจเลือกได้ตอน ม. สาม
อืม
สอบไม่ติด
สอบไม่ติด
มาได้ทุน
มาได้ทุน
เปิดโลกใหม่ที่ม.รังสิต
ใช่
ทีนี้ก็จัดเต็มเลย
อืมจนเดินทางมาถึงทุกวันนี้
อา
ก็ถือว่าก็โอเคนะ หมายถึงว่าเราก็ได้ได้อยู่ในเส้นทางที่เราอยากอยากจะทำ
อืม ไม่หนีห่างจากมันมาก
ไม่หนีห่างจากมันมาก เพราะก็กลัวอยู่ว่าตอนตอนเรียนจบมาถ้าสุดท้ายเราไม่ได้ทำงานในสิ่งที่เราเรียนมา
อืม
มันเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คิดว่าเออแล้วถ้าสมมุติว่ากูไม่ได้ในเส้นทางเพราะตอนหางานมันหาไม่ได้สักทีอ่ะ
อืม
มันก็อาจจะมีถอดใจนะ
อืม
แล้วหรือไปทำอย่างอื่นดีวะ
อืม
มาคิดตัวเองแม่งไม่ได้วะกูแม่งไปทางอื่นไม่ได้กูชอบอันเนี้ย
อืม
กูทำนี้กูน่าจะสนุกกับมันที่สุดแล้วเวลาทำอะไรเป็นคนที่ทำอะไรแล้วพอมี
อืม
passion มีความสุขอะถึงแม้จะเหนื่อยจะอะไรเงี้ยขอแค่ไม่เบื่อทำได้ตลอดเออแต่ว่าถ้าไปทำแล้วเบื่อโหไม่ชอบว่ะถ้ามีความรู้สึกที่ตื่นมาวันนี้มันไม่อยากไปทำงานว่ะงานที่เราทำมันไม่ชอบเออก็คงไม่อยากทำอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออดันด้นดีกว่ารอดีกว่า
อืม อืม
รองานที่แบบตรงสายดีกว่าเออแล้วพอพอได้ทำจริงๆก็เออพอเรามีความสุขมี
อืม
passion กับมันอะมันก็ไปต่อได้เรื่อยๆ
อืม
แล้วแบบความฝันเป้าเรามันก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ
อืม
เป้าที่เราอยากเป็นผู้กำกับหนังมันก็ยังมีอยู่นะ
อืม
แต่เราอาจจะต้องแบบเก็บเกี่ยวมากกว่านี้มากขึ้นนะ
อืม
เออเราก็ต้องใช้ประสบการณ์มากกว่านี้เผื่อวันหนึ่งมันอาจจะเป็นจริง
อา เราไม่รู้
เออ เราไม่รู้
อืม
ถึงแม้ว่าวันนั้นมันอาจจะไม่มาถึงมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยอะชื่อกูขึ้นโรงหนังละ
อา
วันนั้นเอ อก็ก็พอใจประมาณนึงแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเค อา โอเคๆ ครับ อันนี้ก็คือ HUMANKIND ครับ
เพราะความหลากหลายคือมนุษย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ